เรื่องการ craft ของฟ้า 80 เพราะว่ามันใกล้ตัวเรามากที่สุดทำให้ดูใน stream เลยเพื่อนเพื่อนเฮ้ยมันใช่เลยเหรอพี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เคยบอกไปแล้วของ 80 ขึ้นไปจบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ของ tier 2บอสขึ้นไปนะก็เคยสรุปไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาทำให้ดูใน stream แบบละเอียดละเอียดโชว์จะจ่าให้ดูอีกทีนึงทีเนี้ยพอมัน craft เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะต้องไปเจาะรูนะเจาะรูคือมันมีรูเพิ่มแล้วแหละแต่มันจะต้องเสียเพชรแดงเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับก็คือไปคุยกับ NPC ตัวนี้เนี่ยผมจะเปิดให้ดูก่อนคร่าวๆนะมันจะต้องไปเจาะรูเหมือนที่เราเจาะหมวกนะครับใช้อันนี้นั่นเองนะ900ลบ65 835พอป่าวะเนี่ยผมทำหินรอแล้วเห็นปะ เนี่ยผมทำหิน Strength Stone ไว้รอแล้ว36ก้อนเคียวแดก 1,300 เองถูกลงเรื่อยๆเลย แต่ก่อนรู้สึกว่า 1,400 นะตอนที่ผมเล็งล่าสุดจริงๆมัน ลงเรื่อยๆแหละอะแต่จริงๆอยากจะรอให้มันถูกกว่านี้นะแต่ก็อะทำเลยวันนี้ก็ได้ครับทำเลยวันนี้ก็ได้จริงๆมันน่าจะถูกลงเรื่อยๆนะสำหรับ80มันน่าจะผ่านกันไปหมดละ นะครับเราก็มาทำทีหลังก็ได้ล้านกว่าเนี่ยพอดีเป๊ะ เหลือ 90,000 เพชรอ่ะตอนนี้ธนูผมมีแค่3รู นะครับ เลเวล70นะ3รูนะครับผมกำลังจะทำเนี่ยครับเป็น80ให้มันมีรูเพิ่มจริงไหม มาดู โชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งเอาแบบจัดจัดไป แตก มีแตกที่ฮาเลยนะ อ่ะไปดูกันครับ เป็นยังไง นี่เห็นไหมนี่ครับเป็น80เรียบร้อยนะครับธนูผม อ่ะถอดให้ดูเนี่ยครับและปุ๊บธนูเป็น80พอ80ปุ๊บนะฮะ ก็จะมีรูเพิ่ม2รูถามว่าใส่ได้เลยไหมพี่ยัง นะครับสิ่งที่ต้องทำเพิ่มอีกนิดเดียวครับ ก็จะใส่ได้นั่นก็คือคุณต้องไปคุยกับคนย่อยของเมื่อกี้ อันนี้ครับเนี่ยแล้วคุณก็มาตรงนี้ อันนี้มันถอดการ์ดโทษ <laughs> เจาะรูอยู่ไหนวะ เดี๋ยวจะถอดธนูมาก่อนนี่เมื่อกี้เจอแล้ว นี่ครับมันจะใช้2อันนะ2อันก็เป็นทั้งหมด4อัน แพงอยู่นะเนี่ย 5,000 เนี่ย 20,000 เพชร อ่ะนี่ครับผมมาเจาะรู เรียบร้อยครับเสียเบ็ดเสร็จทั้งหมดเท่าไหร่ 20,000 นะเมื่อกี้ 20,000 ถูกไหม กับอีก 3,200 บวกอีก 3,200 เสียทั้งหมดเลยเบ็ดเสร็จ2รูในธนู เสียเป็นทั้งหมด 26,400 เพชรแดงจิ๊บจิ๊บ อ่ะจิ๊บจิ๊บถูกปะ เทียบกับเคียวแดกพื้นตอนนี้ผมกำลังฟาร์ม Evil Do It อยู่ แต่ตอนนี้ว่าจะเปลี่ยนใจละ ว่าจะไม่เอา Evil Do It ละ จะไปเอาไอ้นี่แทน <laughs> Raedic Archer Raedic Archer นะ final cri ในตลาดกลางถูกอยู่นะ 200,000 เอง เดี๋ยวคงดึงเอาอะนะไม่ drop ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวดึงเอา แต่ตอนนี้ก่อน patch 110 มาอ่ะเดี๋ยวมาพูดทัศนะกันหน่อย ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงเนาะบิวตัวละครเราจะเป็นยังไง เนี่ยการ์ดนี้อีวิดู190,000นะครับ2ใบก็300,000 400,000จบเดี๋ยวดูอุ้ยมาแล้วว่าใบแรกหู มาแล้วครับ การ์ดที่พระต้องใช้ที่สนายนกต้องมี มาแล้วครับใบละ1,700,000 ใบละ1,070,000ว่ะ โอ้โห มาแล้ว ไอ้ยะ drop แล้วครับท่าน
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วย Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม